สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้ก็มาอยู่กับ หนูค่ะตาแนลแล้วก็กับพี่ฟุ๊กค่ะทับหนึ่งก็คือสายรหัสของเราเองวันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์พี่ฟุ๊กว่าประสบการณ์ที่อยู่โรงเรียนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าสวัสดีครับ ครับ ความรู้สึกตั้งแต่ตอนเข้าก็มันมันตื่นเต้นครับ แล้วก็ไม่ไม่เคยคาดคิดคาดฝันมาก่อนว่า จะได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียน ที่สวยงามแล้วก็มีเกียรติแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถเรียน แล้วก็มีชีวิตรอดมาจนถึงม .หก แล้วก็จนถึงวันปัจฉิมในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากและอยากขอบคุณตัวเองกับทุกคนที่มีส่วน
แล้ว แล้วเรื่อง puppy love อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
เรียนสตรีมีแฟนที่เรียนสตรีสองคนครับ เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วก็ เป็นเพื่อนที่ห้องเดียวกันคนหนึ่งครับ แล้วก็สกวคนหนึ่งครับ
อ่า
สามคนในชีวิตการเรียนมัธยมประมาณนี้
แล้วก็สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรกับโรงเรียนนี้ไหมคะ
เอ่อก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่มันยัง ค้างคาอยู่ก็ให้รีบแก้ครับ แล้วก็ เอ่ออยากจะบอกให้กับน้องๆรุ่นต่อไปที่ที่กำลังเติบโตขึ้นมาว่าให้ให้ช่วยกัน อะไรที่มันดีๆก็ให้รักษาไว้นะครับ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็ช่วยกันแก้ไขปรับปรุงไม่จำเป็นต้องทำต่อครับ
โอเคค่ะก็เป็นพี่สายรหัสห้องหนึ่งของเรานะคะเอ่อวันนี้หนูอยากจะมาสัมภาษณ์พี่ก็คือ พี่มีความในใจอยากจะบอกอะไรกับโรงเรียนไหมคะก่อนที่พี่จะจบไป
เอ่อก็ขอขอบคุณโรงเรียนนะครับผมที่เป็นหลาย ๆ สิ่งให้นะครับผมทั้งเพื่อน ทั้งครูทั้งที่ปรึกษาและหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ที่หลอมรวมเราให้เราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ให้เรามาถึงได้ถึงทุกวันนี้และเราดีได้ถึงทุกวันนี้ต้องขอขอบคุณโรงเรียน
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นพี่สายของเราอีกแล้วนะคะ คือพี่ห้องหนึ่งพี่ไม้วัฒราพรค่ะ
ค่ะ
อ่าวันนี้หนูอยากจะมาสัมภาษณ์พี่ก็คือพี่มีความรู้สึกยังไงที่จะจบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีศรีสะเกษคะ
ก็รู้สึกคิดถึงเพื่อนมากๆเพราะเพื่อนที่เนี่ยก็คือดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องตัวเองหรือว่าห้องอื่นคือเราดีต่อกันมาก เอ่อแล้วก็รู้สึกเครียดเพราะว่าพี่ก็ยังเคลียร์งานไม่เสร็จ <laughs> ใช่ก็จะจบจริงๆไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าค่ะ แล้วหนูอยากจะถามก็คือเรื่อง Puppy Love ในโรงเรียนของพี่เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ก็มาเรียนที่นี่ก็คือ แฟนอยู่นี่ด้วยตอนนั้นแต่ก็เลิกไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ ก็เรื่อยๆเหมือนกันอ่าก็เรื่อยๆพี่ก็งงพี่ก็อยากแบบเออชัดเจนเหมือนคนอื่นบ้างไม่อยากเรื่อยๆแล้ว
ไปเรื่อยๆค่ะพี่คนนี้ก็เรื่อยๆตลอดเลย โอเคค่ะ ขอบคุณพี่มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็มาพบกับพี่สายเราอีกแล้วค่ะ โอ้พี่สายเรานี่ เยอะจริงๆ ก็คือ วันนี้หนูอยากจะมาสัมภาษณ์พี่กวาง
ได้เลย
ว่า มีความรู้สึกยังไงที่แบบจะจบจากโรงเรียนนี้แล้วค่ะ
โอ้หลังจากที่อยู่ในโรงเรียนนี้มาหกปีเลยนะคะ ก็รู้สึกใจหายบ้าง แต่ก็แอบดีใจ เพราะว่าเราจะได้เข้าไปเติบโตในรั้วมหาลัยแล้วก็ทำตามฝันเราแล้ว แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากจากกับเพื่อนค่ะ เพราะว่าเราก็ อยู่ในที่นี้มานานแล้วมันเกิดความผูกพันคือน้องแต้ว
อ่าพี่กวางอยู่หกปีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ อยู่มั้งแต่มหนึ่งเลย
อืมแล้วก็เรื่องความรักกับโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าสิ
Puppy Love เกิดขึ้นที่โรงเรียนนี้เลยล่ะค่ะน้องแต้
อ่า
วอ่ะสำหรับครั้งแรกที่มี ความรักครั้งแรกก็เกิดที่โรงเรียนนี้ตอนมหนึ่งค่ะ อันนี้จำ
มหนึ่ง
จำจะไม่จะไม่บอกเยอะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ๆกันอยู่
คร่าวๆค่ะ
อืม
อยากฝากอะไรกับน้องๆรุ่นต่อไปไหมคะว่าแบบอยากให้โรงเรียนพัฒนาอะไรตรงไหนตรงไหนบ้าง
สำหรับน้องๆที่ อยู่ในโรงเรียนนี้ก็เวลาจะทำอะไรก็ให้คิดถึงวันแรกที่เราอยากเข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้ว่า เราอยากเข้ามาแค่ไหนตอนนั้นค่ะ
ใช
ให้คิดถึงช่วงเวลานั้น
่
ก่อนจะทำอะไร แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขึ้นช่อง YouTube ให้พี่
จิ้งนองจิ้งนองจิ้งนอง
บ๊ายบาย
สำหรับ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่คิมห้อง สิบสาม ค่ะก็คือห้อง gifted ค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาว่ามีความรู้สึกยังไงที่แบบจะจบจากโรงเรียนนี้แล้วค่ะ
รู้สึกว่าใจหายเหมือนกันครับเพราะว่ามันรวดเร็วมากเลย แต่วันนี้ก็มีความสุขมากครับมีคนมาให้ ของขวัญเยอะแยะมากมายเลย
อ่าแล้ว
เป็นความทรงจำที่ดีครับ
ค่ะแล้วอีกเรื่องที่ทุกคนให้ความสนใจก็คือ เรื่องความรัก Puppy Love ในโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ สนุกดี ได้ คุยกับหลาย ๆ คนเลย
อ่าคุยกับหลายๆคนคือโอเคค่ะ
กินครับ
ก็มีเท่านี้ค่ะขอบคุณพี่พิมพ์มากค่ะสัมภาษณ์คุณจิ๊กซอว์เขาคือเพื่อนของเราเองค่ะ ก็คืออยากจะสัมภาษณ์คุณจิ๊กซอว์ว่า คุณจิ๊กซอว์มีความรู้สึกยังไง